โต้เองอื่น
อืมตำกล้วยตานีพี่น้อง
อื่นน้ำลายออกออกแล้วอัน
ตำกล้วยตานีพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
เอาบ่วงให้แล้ว
เอาบ่วงไงลูก
อื มน่ากินน่ากิน ยายขึ้นไปได้ไหม
จะแสบเนาะ เราขึ้นมาแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
แสบนะ
สนี่ มามา
มาเด้อมากินนำกันเด้อ
ใส่สะพอซะบิวน่ะ
มากินน้ำกันเด้อ
เราบอกกินดอก
ขึ้นมาขึ้นมา สบายดีพี่น้องแม่น้องกิ๊กน่ะกินก่อนหมู่แล้วพี่น้อง
มาเลยนะมาเด้อนี่
อืม
ลงมือก่อนหมู่แล้ว
ตำกล้วยแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ของโปรดจ้ะ
สบายดี
อืม เมื่อนี้บ่ได้กินนั่นสมตำเด้อพี่น้องกินตำกล้วยทานีเนาะมื้อนี้
อืมแซ่บดิ
แซ่บเฮ้ยแซ่บโคตรมาเลย
เนาะ แต่ก็ตำคือกันน้ำตำคือกันเลยเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย มาพี่ลูกมาพี่
เอามาดูบ่วง
กินนำกันพี่น้องน้องบิวมาหน่อยไหม
พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
ป้าแม่กิ๊กกินไปตาแสบอะดิ โพดเคียนมันถือนี่
สิกินเผื่อเด้อ
หกแล้ว
โตจุดนั่นน่ะ
ตัวดอบ่
โพนเลยนะเออ
หกเป็นเนาะ
เป็นจังไดทุกคน
แซ่บ
แซ่บพี่น้อง
น้ำขาวยาย
ได้นางไป
แซ่บๆว่าซั่น
ทางบิวเด้
นางไปเอาปลาเกียบให้ช้าง
อืม
ต้องกินกับมะนาวนำ
ตอนนี้จะบอกกินบ่
กาบางนาวก็แซ่บได้ เคยกินแล้วบ่
มันสิบมากินแล้ว
สร้างเพิ่นก็แบ่งไว้ให้กินเลยเด้ออยู่ทางหลังพ่อ แซ่บๆพี่น้องเอ้ยตำกล้วยตานีเนาะ
ยังเอายับไปยัง
มาทำไงมันหล่น
กินซุ่มแซวพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านบ่าวตายยังบ่ได้เมื่อคือเก่าพี่น้อง
มาแล้ว
โอ้ยาย
ลืมเนาะลืมสบายดี
บอกเป็นหยัง
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
ปลอดภัยเหรอ
มายาย
ผมว่ายาย เขาว่าไอเป็นปอบนะ
เอาบัดซิ่งกันละบัดนี้ยับ
ไอ้บ่ได้มันเป็นปอบ
อืม
เราหยอกแล้ว
<laughs>
ไอ้กับคนเดียวอะ
เอากินแล้ว
สบายดีป่ะลุง
อืมแซ่บประจำกล้วยห่าน
อืมแซ่บว่าซั่นแซ่บบ่
แม่น้องกิ๊กยังติดใจ
ยายเป็นจังไดกินอยู่บ่
แซ่บแซ่บ กินแล้วยายแห้งกินแล้ว
ปลาแดกเขาเจ้าแซ่บเนาะ
แสดงให้จะสูง
อื ม
แตกสูง
คือสิแซ่บเนาะแต่ละคน อันนี้ก็เป็นของหมักของเฮาอีกได้อพี่น้อง
ตากล้องสร้าง
เมื่อวานนี้เฮาก็
ไปซื้อ
ยัน
ซื้อไป
อยู่ทางใดเฮ้ย
บ่ยั่งเด้อ
เมื่อวานเฮาก็ซื้อเมื่อ
ทางคูบเห็น ชื่อแต่บาก
กล้วยตานี ซื้อแต่หมาก
ตู้บ่ได้ตามในเตียงหั่นน่ะ
อยู่ในเตียงหั่นเด้ ในเฮือนน่ะ
ในเตียง บ่แม่นนะซื้อในห้างนะคือบ่
โอ้อันนี้นะ
อืม
บ่อนนั้นที่สมโตอันซื้อผลไม้อันนี้
เรื่องหมักไหม้ อ่านหมักไหม้อันนี้
อืม อืมแม่นางกิ๊กกินไปตาแสบเลย
คักคักคัก
แซ่บมั้ย
อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บบ้าง
เฮาอัน เฮาบ่ได้สู่กินมะกล้วยมันบ่มีมันบ่ตื่นกล้วยบ้านจะมาปลูกมันก็บ่
อืม
ทางท่านเขาเขาสิห้องว่าแม่ลงกิ๊กสิแตกบ่
ได้ตื่น
<laughs> เรื่องกินน่ะสุดยอดพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อีพูดไม่ใช่มันมีแต่ปูนในคลอง
เรื่องกินสุดยอดว่าซั่น <laughs>
ที่อยู่สองขู่แต่กระบะเขาได้ ที่อยู่สอง ซักเลยพลอย
ยายได้ยังบ่ได้ซักบ่
ยังอยู่ นัง
มื้อใดซะ
มื้อนี้เหรอ
แค่กระบายกินจบได้ค่ะว่า
หัก
อืม
เจ็ดมื้อ
ยังจะคิวเลยเออยังจะคิวสิฮอดเจ้าเรือนะใดจองคิวไว้แล้ว
มีแต่เอาอันนี้ลงไปยืนให้เขาแล้วก็เขาอันนั้น
เด็กน้อยก็ซักบ่
เอาเดี๋ยวเราซักก่อน
อืม
สิบแปดปีนะคะ
อ้าวบ้านเขาเจ้ามีแหละเนาะบ้านเรายังบ่เคยมีนะ
มีแล้วในบ้าน
บ้านเฮาก็มีคือกันแต่ว่าเป็นบางบ้าน
บ่ ยังบ่ฮอด
ตอนนี้นั่นอันนาบ่
เขาให้ได้สักเบิดเบิดอยู่บ้านเลยกัน
นาบ่แต่ว่าซุเฮายังบ่ได้มีอัน บัตรคิวอิหยังหั้นนะก็เลยบ่ได้ไป อันนี้คือบ้านดงคำเหมินเด้อพี่น้องเด้อมีหลายคู่หลายคนเนาะเพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นก็ถามว่าบ้านหยัง บ้านดงคำเหมินใกล้ๆกับแก่งกอกนี่พี่น้อง ดงคำเหมินเนาะแล้วก็
บ่ขายดอก
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง
เนาะ
บ้านแม่น้องบิวน่ะอยู่ประจวบเนาะหลายคนเพิ่นก็ถามเข้ามาจากอำเภอใดอันนี้เฮาก็ยังบ่ฮู้เด้อคันบ่พ้อเพิ่น คือว่าพ่อเพิ่นเว้าไปเด้อพี่น้องคลิปหนึ่งน่ะเนาะ
ต้องให้พอแล้วมาบอกใหม่บ่
ก็ต้องเข้าไปเบิ่งอีก <laughs> อันบางทีเพิ่นอาจสิบ่ได้เบิ่งคลิปที่ว่าพ่อน้องบิวออกมาชี้แจงเนาะ
อืมลืมเอาน้ำมา
เพิ่นก็สิบ่ฮู้เนาะเพิ่นเข้ามาใหม่ก็ บ่เป็นหยัง ก็เบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้มเนาะ อืมยายมาเบิ่งอีกแล้วเงิน
ก็จะส่งมาเงินยายนะ
เพิ่นดีใจ
ดีใจเลยหาพวกสิได้
ยายบ่มีเงินยาย เงินก็อายตายไปซื้อเครื่องเฮ็ดเรือนหมดแต่บ่มีพอกีบมื้อนี้ฮะหากะสิได้มาอีก
แม่น
เรียกแล้ว
เอายายขยะเลย
คือหัน โอเค
คำแรกพี่น้อง
นี่เป็นยังเก่า
เออเราตำแซ่บเนาะ
แซ่บ
นี่
บ่ได้กินแต่หึง
แม่ที่บอกแม่ไปซักยาเลยเอาอันปลาขะแยงในตู้ก็ปลาแห้งใส่ถุง
แม่
เด้อ เอาปลาแห้งใส่ถุงปลาขะแยงใส่ถุง ก็ให้ยายมก มีปลาลกมีปลาขะแยง ตักน้ำมาให้แม่กิน
เราก็ลืม
ลืมสบายดีอีก
แม่
อ๋อ
ช่วงนี้ บ่าวตายก็บ่ได้เมื่อได้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนเนาะเพิ่นเมาเฮ็ดเฮือนเพิ่น
ทำใส่โครงหลังคาแล้วก็สิคลายๆแน่เพิ่นก็สิได้เมื่อดูอยู่ดอก
ว่าเร่งเฮ็ดเรือนพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างก็คัน บ่อยู่ก็ซุเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้หยังหลาย
ต้องเฮ็ดซอยกันเนาะ
แม่น
แบบนี้แหละพากันพาพวกมาเฮ็ดคำว่าพวกนี่บ่ผู้น่ะบ่อยู่ผู้นี้บ่อยู่ก็เขาก็เฮ็ดงองๆแงงๆเขาก็
คือเมื่อก่อนน่ะไปเอาไม้ไปเอาไม้นั่นนั่น
เขาเจ้าก็เฮ็ดบ่ถนัดเนาะ
ก็บ่มีผู้สั่งเขาเจ้าว่าเฮ็ดอันนั้นอันนั้นอันนั้นเด้อเขาเจ้าเขาเจ้าก็เฮ็ดงอมๆแงงๆเขาก็มามานั่งเว้ากัน
แม่นบ่มีผู้สั่ง
เขาก็เฮ็ดเขาก็เฮ็ดบ่ได้หลาย
แต่ว่าอยากให้ตายนี่คุ้ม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 ให้เขาเฮ็ด
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นแต่บางอย่าง
ให้เขาเฮ็ดให้บอกเขาว่า
คันเราคันเราบ่เว้าเราบ่บอกเขาเขาก็เฮ็ดบ่เป็นแหละ
ตื่นเช้ามาแล้วแต่งเรื่องเขาเฮ็ดอันนั้นอันนั้นเด้อ เฮ็ดกระเบื้องนำเขาเขาจังเข้าใจเฮ็ด
อืม ต้องเฮ็ดซอยกันแล้วก็เบิ่งซอยกันพี่น้อง
ปลาโต แซ่บดีตามกวนนี่
แซ่บบ่
น้ำจนหมด
อืม
จนมันยากล้าง
ปลาทู
ยังแต่บริกลัวไว้
สร้างเพิ่นแซ่บตำกล้วยพี่น้อง
มันเกลี้ยงมันแซ่บ เรียกหอนมือ
อืม
ขอบใจหลายๆไปซื้อมาให้กินกัน
แซ่บหลายเพิ่นอันนี้ก็เหลือแต่ถ้วยพี่น้องน้ำก็บ่ให้เหลือเอาแม่
แม้แต่กาบางน้ำยังหมด
ป้า
นะ
แซ่บแห้งพี่น้อง
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
เหลือแต่กาบมะนาวพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลาย
บ่าวตายยังบ่ยาอยู่พี่น้องสงสัยสิกินบักนาว
หมกพริกก็ยังบ่เหลือพี่น้องเอ้ย
<laughs> อันนี้เขาเอิ้นว่ากินกินพอดีแซ่บเนาะพี่น้อง
ยังเต่าไปนำกำลังสิได้บัตรอันนะกำลังสิได้อัน
กินส่งกินแซวกินพอดีแซ่บเนาะ
นั่น โอ้ยเขาคำหยาบโคมก็จะ
พี่น้องตอนนี้
นี่ย่านมันอันย่าน
น้องบิวกำลังสิกวาดห้องนอนพี่น้อง เครื่องของเพิ่นก็คือว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่ายังบ่มีบ่อนไว้เนาะตูบยังน้อยๆหนึ่งพี่น้อง เครื่องของก็ได้มาจากอันที่ว่าเฮาอันเอากล่องมาแกะมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิหกๆแหน่จักหน่อยเนาะ บ่อนไว้เพิ่นก็ได้ห้องมีหลายอย่างอยู่เด่น
นี่หำเอาไปเห็ดขายมุกนี่นาง
อืมโอ้อันนั้นเป็นรูปของแม่ใหญ่เพิ่นเนาะ ไข่ที่เฮามาบริจาคมื้อนั้นพี่น้อง
นี่
บ่มีบ่อนไว้เอาเข้าไปไว้อยู่ในพี่น้องเอ้ยไว้อยู่ในบ่อนนอนเลย ตอนนี้นางกำลังกวดห้อง ตัวใดมันหกกันยังก็เก็บออกมาได้ร้อยตัวใดบ่ได้ใส่นะ
โตอัน โตขาดลายกระใส่กระสอบเนี่ยยังบ่ได้อันเอาไป
แมน
โตขาดลายโตบ่เป็นตะหนุ่ม
กินตำกล้วยแล้วกันนั่งกับปัดเฮือนต่อ
อะเด้อนี่ อันเอาไว้เห็ดชายมุ้งเด้อนาง นี่
อืม สิได้ตุ้มผ้าห่มใหม่ละบาดนี้
มือแรง ตุ้มโลดมือแรงหาคนละพื้นโลด
อืม ตัวเก่าตัวแรกขาดยังก็เก็บออกมาเด้อเสื้อผงเสื้อผ้ายังอะเด้อ ตัวใดมันขาดก็เอาออกนุ่งตัวใหม่ไปนำน้องบิวนี่เห็นแต่นุ่งตัวเก่าเด้อน้องบิวนี่เพราะว่าเพิ่นส่งปูนพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่อยากนุ่งตัวใหม่
มา
นุ่งตัวใหม่แล้วมันสิถูกปูนถูกหยังเนาะเพิ่นเสียดายเพิ่นแพง เพิ่นก็เลยยังนุ่งตัวเก่าอยู่
มีเงินโอ้ยไม่ใช่เนาะอันนั้นกูได้นาง
ตอนนี้ยายกำลังสิไปซักยาวัคซีนบ่ยาย
แม่น
ซักยาวัคซีนพี่น้องเอ้ย ยายกำลังสิไปอันนี้คือปึ้มสมโนเพิ่นเนาะเพิ่นกำลังสิไปซักยา มื้อนี้เอ้าทั้งซักทั้งผู้เฒ่าทั้งผู้หนุ่มบ่
แม่น
ยาอันเดียวกันนะ
บ่สักยาสองแนวมีสิบแปดปีขึ้นไป ก็มีห้าสิบปีขึ้นไปก็มี
โอ
ห้าสิบ้ปีลงมาหาสิบแปดแล้วก็ห้าสิบปีขึ้นไปห้าแปดสิบเก้าสิบ
อื
น่ะทิมแล้ว
ม <laughs> ไปซักยาไปไป น้องบิวเก็บกวาดเฮือนถ่ายายยายมากกับยายก็เก็บซอยเพอนางก็แบบใหญ่แต่ก็โตนะยังยังนางยังน้อยแบบยังบ่จักเมียนจักหมัดพี่น้องเอ้ยยังบ่จักแบบว่า ทำความสะอาดยังประมาณนี้หั้นนะยังบ่จักโอ้เก็บออกมาเลยเออ ออกมา ซอยกันน้องลิงก็ซอยกันน้องบิวก็กวาดพี่น้องเอ้ยกวาดลงป่องหน่อยร้อยเออกวาดกวาดลง เออกวาดออกมาอืมมีแต่ขี้ฝุ่นพอ กวาดออกมา บ่อนนอนก็ต้องสะอาดต้องบ่มีขี้ฝุ่น
ใช่ไหม
อืม บ่ได้ บ่ได้บุกขึ้นบ่นอนบ่ตายเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นจังใด มื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้หยุดไว้ก่อนเนาะเอาบ่อนนี้ซะก่อน มื้อหน้านี่เฮาขึ้นแท้ มื้อหน้าเฮาขึ้นแท้เฮาสิไปเบิ่ง <laughs> นางกำลังซอยกันกวดกันปัดจ้ะพี่น้องเอ้ยบ่ไหวขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นหลายเพิ่นกำลังทำความสะอาดเนาะ คือว่าแหละของเก่าของอิหยังน่ะพี่น้องมันก็สิขี้ฝุ่นแบบ โฮมๆกันเลยเนาะขี้ฝุ่นขี้หยังเนาะ แถมเฮือนเพิ่นก็ติดกับถนนหนทางพี่น้อง ขี้ฝุ่นก็แบบว่ารถใหญ่เขาเจ้าแล่นก็สิไงกุ้มกุ้ม โอ้บ่ตายขึ้นไปเอาหยังเนาะนะขึ้นไปเอาหยังอันนั้นน่ะ โอ้ขึ้นไปเอาลำไยขึ้นไปนั่งอยู่เทิงต้นไม้พอ ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงต้นไม้พอพี่น้องเอ้ย
แต่อันอันละพัน
อืม เฮามาเห็นความแบบ บ่อนอยู่อาศัยเพิ่นพี่น้องเอ้ยโพดโพอะไรผ้าห่มผ้าแพร พี่น้อง
เอาสิ
นี่กำลังกินไอติมกันพี่น้องเอ้ย อันหนึ่งสี่บาทพี่น้องบ่ฮอดห้าบาทซ้ำ สามสี่บาทเนาะ บ้านเฮากับพันกีบ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ
สบายด
ตอนนี้นวดเอากันอยู่
ีป้าลุง
นวดเอากันว่าซั่น
อาสามี
เป็นพี่สัง
เจ็บกลับหลัง
เอาเสร็จเอาเอ็นให้เพิ่น
โอ้อาเซนาอิน
เจ็บกันคอ
เฮือนเพิ่นก็การคืบหน้าก็คือแบบเทคานพี่น้อง
มามันลำบากทางเลยเจ็บกัน
เฮามาบัดนี้ก็คือสิเห็นการมุงเนาะการมุงเฮือนเนาะพี่น้องเนาะก็อดใจรอต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง
เป็นเนาะ อ่า
ว่ามันสิเฮ็ดแบบใดเป็นแบบใดนะพี่น้องเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะถ้ารุ่นถ้าส้มต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะถ้าน้องนัดเว้าบ่ม่วนบ่เพอก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้
ไปไปสิขี่รถจักร ขี่ก้นควนกำปุ่มไปสิขี่รถจักรมึงเนาะ
อ สบายดี